วันนี้มีโอกาสว่างเล็กน้อยไอายมานั่งที่นี่มาพูดธรรมะสนทนากันเป็นธรมรมดาให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟัง <c oughs> เป็นคติเครื่องตวนใจธรามคือหลักใจพระกันจําไม่ดีนะทรามคือหลักใจ ศีลธรรมคือหลักใจที่พึ่งของใจเรือนใจคือธรรมใครไม่มีธรรมไม่มีเรือนใจจะมีตึกกี่ชั้นก็ไม่มีความหมายอันนั้นเป็นเรือนกายมีตึกรามบ้านช่องกี่ห้องกี่หับกี่หลังก็ไม่มีความหมายอันนั้นเป็นเรือนกาย กายอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ใต้ลมไม้ชายคาเขาก็อยู่ได้เขาไม่ได้ยุ่งยิ่งกับหัวใจเรายุ่งให้เขาต่างหากเขายุ่งมาแล้วก็ไม่เห็นเป็นสาระประโยชน์อะไรมากนะโลกจึงมีความร้อนมากทุกมากเพราะไม่มีเรือนใจถ้ามีเรือนใจมีความสงบบ้าง ทมทำใจให้สงบกิเลสทำใจให้หุ่นวายสายส่แสเกิดความเดือดร้อนทุก,กันทุกแห่งทุกขนเพราะกิเลสก่อกวนัตทำท่านไม่ได้ก่อกวนแต่กิเลสก่อกวนนี่ทำความทุกข์ให้โลกได้มากถ้าเราได้บำเพ็ญธรรมเพื่อความสงบใจบ้างแล้ว ทุกที่ที่เหลืก่อควรนั้นจะสงบตัวลงไปใจก็สบายขึ้นมาพี่น้นองทั้งหลายฝึกหัดภาวนาบ้างนะ <c oughs> การภาวนาเป็นสำคัญมากมิชาตามรู้ร่องรอยของจิตนี้ไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยใครจะเรียนมิชามามากน้อยจาก ประเทศใดทวีปใดในโลกอันนี้เรียนตั้งแต่เรื่องภายนอกไม่สามารถที่จะติดตามร่องรอยของกิตซึ่งเป็นตัวเหตุให้รับความทุกข์ความลำบากนี้ได้เลยแต่วิชาธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเรียนติดตามร่องรอยของกิตนี้ได้ตลอดทั่วถึงจนกระทั่งได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมา เพราะตามร่องรอยของจิตทันสังหารสิ่งที่พาให้เกิดให้ตายซึ่งแบกหามก็เยกองทุกนั้นให้ขาดสาบบ้านลงจากใจเป็นใจพระพุทธเจ้าขึ้นมาเป็นใจพระอรหันต์ขึ้นมาเพราะการตามร่องรอยของจิตได้มิชาอื่นใดไม่มีที่จะตามร่องรอยของจิตให้ถึงตัวของมัน และทำลายกองทุกข์ที่อยู่กับจิตนั่นออกได้ไม่มีวิชาใดทำได้เลยมีวิชาธรรมเท่านั้นที่จะทำได้แต่เพราะอย่างยิ่งวิชาจิตตะภาวานา <c oughs> อันนี้เป็นวิชาที่ตรงแนวเข้าหาตัวจิต <c oughs> อย่างพระกรรมฐานท่านอยู่ในป่าในเขา ตามถ้ำเงือมผาที่เรียกว่าพระกรมร,ะกรมฐานพระกรรมฐานนั่นแหละคือท่านภาวนาตามร่องรอยวิถีทางเดินของจิตวิถีทางเดินของกิเลสข,ของกองทุกข์ซึ่งมีอยู่ในหัวใจดวงเดียวกันท่านติดตามด้วยการคิดด้วยจิตตภาวนา เริ่มต้นกท็ททำใจให้สงบก่อนใจมันวุ่นวายตลอดเวลาหาความสงบไม่ได้เมื่อใจได้รับการอบรมให้เข้าสู่ความสงบด้วยบทภาวนาแล้วใจจะสบายอนพอใจสบายแล้วใจก็เริ่มมีเห็นคุณค่าของตัวเองขึ้นมา แล้วเห็นโทษแห่งความวุ่นวายทั้งหลายที่กิเลสก่อสร้างขึ้นไปโดยลำดับลำดาเห็นคุณของธรรมเห็นคุณของใจขึ้นภายในใจตัวเองเป็นลำดับนี่นั่นทั้งก็เร่งภาวนาของท่านเรื่อยไปใจเมื่อได้รับการอบรมศึกษาได้รับการเหลียวแลอยู่แล้วจะมีความสงบเย็นขึ้นเป็นลำดับลำดา เป็นใจที่สว่างสวัยขึ้นภายในตัวเอง <c oughs> ความสงบเย็นความสุขจะเด่นขึ้นที่ใจไม่มีอะไรเย็นยิ่งกว่าใจไม่มีอะไรมีความสุขเด่นยิ่งกว่าใจเมื่อได้เข้าสัมผัสทำแล้วจะเห็นความเย็นความสงบสบายขึ้นที่ใจจากนั้นก็เห็นความแปลกประหลาดและอ สัจจัน์ขึ้นจากใจซึ่งแสดงความสว่างสวัยขึ้นมาภายในใจตัวเองท่านจึงสอนให้ภาวนาถ้าสอนลงกินแล้วโลกนี้จะตะล่อมเข้ามาความคิดวุ่นวายครอบแดนโลกธาตด้วยอำนาจของกิเลสฉุดลากไปนั้นจะหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาหาใจ จนี้เมื่อมีธรมแล้วจะสั่งสมความเด่นความมีคุณค่าขึ้นมาโดยลำดับแล้วก็ชะล้างความทุกข์ทั้งหลายและความวุ่นวายทั้งหลายนั้นให้สงบเย็นเข้ามาสุดท้ายก็มารวมอยู่ที่จิตจิตทราบชัดในโทษภัยของตัวเองและทราบชัดในคุณของตัวเองที่เกิดขึ้นจากการภาวนาท่าน ใจสงบเย็นภ <c oughs> ากรกามฐานท่านอยู่ในปา่าพี่น้องทั้งหลายไม่เคยทราบเรื่องราวของท่านว่าท่านไปอยู่ในปา่าไปหาภาวนาอยู่ในปา่าเป็นพระกามฐานเที่ยวทุรงกรมามฐานคือท่านเที่ยวตามร่องรอยของจิตเที่ยวสาะแสวงหาธรรมท่านจึงปรากฏขึ้นที่ใจของท่าน ท่านเหล่านี้แลปนผู้จะเป็นส่งความสงบร่มเย็นมีความสุขความสบายประจำตนตลอดเวลามากน้อยตามกำลังแห่งความภาคเพียรที่อบลมได้นี่ท่านเหล่านี้แลเป็นผู้ทรงความสุขเราเห็นตั้งแต่ว่าความสุขจะอยู่ในโลกในโลก โลกกว้างขนาดไหนความทุกข์กว้างขนาดนั้นไม่คิดกันคิดตั้งแต่โลกกว้างขนาดไหนความสุขความเจริญะจะกว้างขนาดนั้นขนาดนั้นมันเป็นการวาดภาพหลอกตัวเองโลกกว้างขนาดไหนความทุกข์ของสัตว์โลกก็กว้างขนาดนั้นไม่ค่อยคิดกันเพราะฉะนั้นโลกใครอยู่ที่ไหนจึงมีความทุกข์ความลำบากทั่วหน้ากันหมด พ่อต่างคนต่างวิ่งตามกิเลสซึ่งเป็นเครื่องก่อควรรุ่งเหยิงวุ่นวายสายแสให้ไปทางโน้นให้ไปทางนี้ให้คิดตลอดแล้เวเกิดความทุกข์ขึ้นมาโลกกว้างขนาดไหนมีความทุกข์กว้างขนาดเดียวกันหมดหาความสุขไม่ค่อยมีในใจโลกบางท่้งที่โลกหวังแต่ความเจริญความเจริญมันหวังเฉยเฉยมันไม่ได้ เพราะการกระทำมันไม่ได้กระทำเพื่อหวังความเจริญมันกระทำไปตามกิเลสความหวังนั่นก็เป็นเรื่องกีเลสหลอกเียว,ว่าจะเจริญเจริญสุดท้ายความเสื่อมก็อยู่กับผู้หวังตามกิเลสนั่นแหละเป็นทุกข์ก็อยู่กับพวกเรายังขอให้มีเรือนใจใพากันอบรมภาวนาบ้างพอประมาณวันหนึ่งคืนหนึ่ง เวลาจะหลับจะนอนให้ภาวนาใครจะภาวนาบทใดก็ได้เช่นเราวหว้พระอรหังจัวขาโตสุภิปันโนจบลงแล้วก็ให้นั่งภาวนาสังรวมจิตมีสติกำกับคำภาวนาของตนทีนี้เวลา เรามีสติกำรรกับคำภาวนาของตนแล้วจิตจะค่อยสงบเข้ามาสงบเข้ามาอารมณ์ก่อควรของจิตนั้นจะค่อยจางไปจางไปจิตจะตล่มเข้ามาสู่ตัวเองแล้วเป็นความสงบเย็นใจขึ้นมานี่ท่านเรียกว่าภาวนาได้ผลภาวนาเป็นความสุขภาวนาเป็นความสงบเย็นใจ จะได้ปรากฏขึ้นที่ใจของเราในขณะเดียวกันก็เราก็ทราบว่านี่การสร้างเรือนใจสร้างอย่างนี้สร้างด้วยธรรมสร้างเรือนใจต้องสร้างด้วยธรรมด้วยบทภาวนา <c oughs> การให้ทานการรักษาศีลเหล่านี้เป็นการสร้างเรือนใจ จะรวมลงไปแล้วการสร้างเรือนใจเป็นอันดับหนึ่งคือจ ah ิตตภาวนาเราจะเห็นเรือนใจจากธรรมที่ทำเจ้าให้เราให้สงบเย็นในเวลานั่นแหละนั่นละ่ะคือเราสร้างเรือนใจเมื่อใจมีเรือนอยู่แล้วใจก็ไม่ยุ่งเหยิงวุ่นวายใจก็สบายเรียกว่าเรามีเรือนใจแล้ว ผู้มีเรือนใจนี้แหละตายไปก็สงบร่มเย็นไปสุคติโลกสวรรค์ไม่สงสัยนี่ส่วนเรือนกายนั้นต่างกันเรือนกายนี่ใครกวกสร้างสร้างแต่เรือนกายอะไรกระปนปลื้อนไปจนล้นเหลือจนเราจะตายที่สร้างเรือนกายให้กายอยู่สะดวกสบายการอยู่การกินการหลับการนอนการไปการมาการใช้การเหาะสอย เพื่อความสะดวกให้แก่กายอย่างเดียวอย่างเดียวจึงเป็นความ,มยุ่งเหยิงวุ่นวายมากแทนที่จะได้รับความสุขกลายเป็นความทุกข์คามตังบนมากมายขึ้นมาเพราะการสร้างเรือนกายนั้นเลยไม่เป็นประโยชน์อะไรตายแล้วสิ่งเหล่านี้ก็ไม่มีความหมายอะไรตายก็มีแต่ใจของเราเรือนร่างของเรานี่ก็ทิ้งไว้กับ ภายสิ่งภายนอกที่เป็นเรือนายนั่นแหละเช่นตึกรามบ้านทองทรัพย์สมบัติเงินทองไม่ได้มีความหมายไม่ได้ติดตามเราเหมือนทำในใจที่เราสร้างไว้กับใจของเรานั่นละ่ะผู้มีทาในใจที่เรียกว่าผู้มีเรือนใจใจสงบเย็นเนี่ยคนนี้ผู้นี้แหละชื่อว่าผู้มีเรือนใจไปผาสุขเย็นใจเลยให้พากันสร้างเรือนใจ เป็นผู้เสี่ยงกังับเรือนกายเรือนกายนี้มันฟุ้งเฟอ้อพอแล้วแหละ <c oughs> อะไรมีแต่เพื่อร่างกายอะไรมีแต่เพื่อร่างกายโกนปลือเอาพีลึกขีลันเจนเกิดความทุกข์ความลำบากมากเพราะการโกนปลือร่างกายมากเกินไป <c oughs> ความสุขไม่ค่อยมี ถ้าเราพยายามสอดแสวงหาทำเหมือนเราสอดแสวงหาหรือปนปลืปร้ร่างกายนี้เราปนปลืป้อทำด้วยอดด้วยทำเราจะมีความสุขเด่นขึ้นที่ใจของเราเห็น <He en S 2> ชัดยิ่งกว่าร่างกายนี้เป็นไหนไหนร่างกายเราจะปนปลืป้มขนาดไหนก็เท่านั้นแหละคนอยู่ตึกรามบ,บ้านช่องกี่ห้องกี่หับ ถึงเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องวิ่งไปหาหมอนั้นแทนที่จะอยู่ตึกรามบ้านช่องของตนที่สร้างเรือนกายไว้อย่างหนาแน่นนั้นมันไม่ยอมอยู่นะก็ต้องวิ่งไปหาหมอให้หมอช่วยนั่นแหละ,สะแสดงว่าเรือนกายไม่มีความหมายแล้วเวลานั้นโดยต้องไปพึ่งหมอถ้าเรือนกายที่เราสร้างไว้แล้วมีความหมายจําเป็นอะไรต้องไปหาหมอเรามีเรือนกายตึกรามบ้านช่องห้องโถงห้องแถว สมบัติเงินทองมีขนาดไหนควรจะมีความหมายแล้วเป็นตัวของตัวขึ้นมาสบายแล้วนี่มันไม่มีความหมายนี่สิจึงต้องวิ่งหาหมอหาอยู่หายานันหลัเพียงขนาดนั้นเนี่ยเรื่องเรือนกายไม่มากกว่านั้นไปได้นะถ้าเรือนใจนี่สงบเย็นสบายาให้พากันสร้างเรือนใจใจนี่ไม่มีใครจะติดตามได้นะ นอกจากพระพุทธเจ้าและพระรหันท่านท่านติดตามมันถึงที่สุดของจิตดวงนี้จนกระทั่งถึงในทำลายเชื่อแห่งความเกิดตายเกิดตายที่แทรกยูก่กับจิตให้จิตพาไปเกิดในภพนั้นภพนี้ที่เดียวาเกิดตายเกิดตายให้พิษอันนี้ที่ฝังกิตนี้สลายไปจากใจหมดแล้วใจนั้นเดียวว่าสิ้นสุดแล้วที่มีความเกิดตายไม่มีอีกแล้ว ความทุกข์ทั้งหลายก็ไม่มีเพราะอำนาจแห่งการสร้างเรือนใจนี่แหละให้พากันจำมานะวันนี้เราพูดอยง่านั้นละให้พูนมากอะไรนักละพอพี่น้องทั้งหลายได้เป็นคติเครื่องเตือนใจวันนี้ไม่พูนมากแล้วนะเอาแค่นั้นแล้วนะอแต่วันนี้จะให้สีให้พรแล้วก็พากันกลับไป อิจิตังปฏิตังสุมหังชิปมเมวะสมิชาโตสาเภปูเรตูสังกปาจานโทปนะระโสยถามณิโชเตระโสยถาส,าสาพิติโยวิวาจานตุสาปโรโคมินาสตุมาเตปวัตมันตาโยสุขีทีขายุโกภวะ อภิวาชนะสีดิสนิจจังมุทธาพจายโนจัตตาโรโอธรรมาวาทานเตอายุวันโนสุขังภาลังเฮลาชนะ